อ้าว สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ ก็สาวก Daiwa มือ spin นะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ กับเจ้า Daiwa Exceler นะครับ ล็อตปีใหม่ล่าสุดนะครับนะในที่สุดก็มาแล้วนะครับ ก็มาแค่อย่างละสิบคันเหมือนเดิมนะครับ ใครช้าก็อดอีกแล้วนะครับ ไกด์ฟูจินะครับ blank ท่อนล่างจะเป็น X Cross นะครับ ส่วนจากไกด์ตัวสุดท้ายเนี่ยขึ้นไปด้านบนนะครับ จะเป็น blank สปริงนะครับ เพื่อเพิ่ม sens นะครับ แล้วก็เพิ่มแรงสปริงตัวในการตีเหยื่อนะครับ ท้ายนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ ใส่ชุดแต่งมาโคตรเท่เลย และข้อสำคัญ release ก็ฟูจินะครับ ไกด์ก็ฟูจินะครับ คัน spin นะครับ ความยาวหกฟุตหกนะครับ มีเข้ามา เดี๋ยวดูนิดนึง มีเข้ามาสอง weight นะครับ ความยาวเดียวหกฟุตหกนะครับนะ weight หกขีดสิบสี่นะครับ ก็สำหรับมือกระสูบนะครับ มือกระสูบ มือเคาะปลั๊ก ยกกระพง สายเก็บตกกาลงกาแลนเนี่ย จัด weight นี้ได้เลยนะครับ ต้องมีเลย weight นี้นะครับ แล้วก็ weight แปดขีดสิบเจ็ดครับ weight มาตรฐานคนไทยเน้นใช้งานครอบคลุมนะครับ จัดได้เลยนะครับ นี่ เด็ดบอกได้คำเดียวว่าเด็ดนะครับหกฟุตหกท่อนเดียว น้ำหนักโคตรเบาอ่ะ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้น้ำหนักเบามาก เบาจนแบบ คิดว่าไม่ได้ถืออะไรเลยนะครับ และข้อสำคัญไกด์ฟูจิ release ฟูจิก็ตอบโจทย์การใช้งานครับ ราคาเดียวครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่งตรงถึงหน้าบ้านพร้อมใช้งานนะครับ มีเข้ามาแค่ weight ละสิบคัน ฉะนั้นรีบๆ ด่วนๆ นะจ๊ะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ